ในตอนนี้ของอันเคชเราจะเดินทางไปยังใจกลางหนึ่งในป่าดิบชื้นที่เก่าแก่ที่สุดของโลกเพื่อค้นหาลิงใหญ่เพียงสายพันธุ์เดียวของเอเชีย Orangutan ค้นหาว่าเหล่าสัตว์อยู่กันที่ไหนโดยไม่ถูกขัง เกาะบอร์เนียวเป็นเกาะใหญ่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันใหญ่ขนาดไหนอะเหรอพื้นที่เกาะครอบคลุมมากกว่า สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ตารางเมตรซึ่งทำให้มันเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดอันดับสามของโลกที่จริงแล้วเกาะนี้มันใหญ่มากจนถูกแบ่งให้อยู่ในเขตของสามประเทศคือบรูไนอินโดนีเซียและมาเลเซีย บอร์เนียวเป็นบ้านของป่าดิบชื้นบางแห่งที่เก่าแก่ที่สุดของโลกบางส่วนเชื่อว่ามันอาจมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบล้านปีป่าดิบชื้นโบราณนี้เป็นบ้านของหนึ่งในลิงพันธุ์ใหญ่ที่สุดของโลก Orangutan เกาะบอร์เนียวเป็นหนึ่งในสองที่บนโลกเท่านั้นที่เราจะได้พบกับ Orangutan วันนี้เราจะเดินทางไปยังจังหวัดกาลิมันตันซึ่งอยู่บนเกาะในฟากของประเทศอินโดนีเซีย ลึกเข้าไปในใจกลางกาลิมันตันคืออุทยานแห่งชาติทันจังพูทิง หนึ่งในไม่กี่ที่บนโลกที่เราจะสามารถเฝ้าดูพฤติกรรมตามธรรมชาติของ Orangutan ได้ วันนี้เราจะไปยัง Camp Leakey ศูนย์วิจัย Orangutan ที่อยู่ใจกลางอุทยานเพื่อจับตาดูภาพมายาของเหล่า Orangutan ลิงยักษ์แห่งเอเชีย ทางเดียวที่เข้าไปได้คือผ่านแม่น้ำซาโคเนีย ดังนั้นจงจับเสื้อชูชีพของคุณให้แน่นเราจะล่องเรือเข้าไปแล้ว ว้าวนั่นสัตว์ประหลาดล็อกเนสหรือเปล่านะเอ่อก็แค่ต้นไม้ที่ร่วงลงมาเท่านั้น แต่มันก็ยากที่จะบอกได้ว่าอะไรเป็นอะไรในน้ำที่ขุ่นมัวอย่างนี้ และมันก็ยากที่จะไม่กระวนกระวายใจเมื่อต้องเจอกับสัตว์ที่สามารถซ่อนตัวได้เป็นอย่างดีอย่างเจ้าหนุ่มนี่มันพร้อมซุ่มโจมตีในรังที่ดำมืดแล้วคุณเห็นมันหรือเปล่า คุณเห็นสัตว์ในภาพแล้วหรือยังใจเย็นๆนะ นั่นไงล่ะโอ้ยังเด็กอยู่เลยเจ้าตัวน้อยนี้คือตะโขงมาลายูมันเป็นจระเข้พันธุ์ที่ใกล้สูญพันธุ์ที่พบได้ในบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทันจันพูทิงเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าที่สำคัญย้อนไปตั้งแต่ช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เมื่อรัฐบาลที่ปกครองโดยชาวเนเธอร์แลนด์ในเวลานั้นได้กันพื้นที่บริเวณนี้ให้เป็นเขตปกป้องอุรังอุตังและลิงจมูกยาวเมื่อข้ามมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง รัฐบาลอินโดนีเซียก็จัดมันให้เป็นอุทยานแห่งชาติ ยังไงก็ตามอุทยานแห่งนี้ได้ถูกบุกรุกจากพวกตัดไม้ทำเหมืองและเกษตรกรรมเถื่อนมาโดยตลอดทำให้พื้นที่กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของอุทยานนั้นเสื่อมสภาพลงไป ทันจันพูทิงประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่อาศัยในที่ลุ่มและระบบนิเวศที่หลากหลายมีพื้นที่ป่าพรุมากกว่า หนึ่งพัน ไมล์ ซึ่งจะถูกปกคลุมด้วยสิ่งที่เรียกว่าพีทตามแต่ฤดูกาลซึ่งสูงได้มากถึงเจ็ดฟุต ทันจันพูทิงมีแม่น้ำหลายสายซึ่งไหลออกไปทางทะเลชวาไปตลอดชายฝั่งและที่ปากแม่น้ำเหล่านี้ก็คือป่าชายเลนที่สัตว์ป่าต่างๆจะมาอยู่รวมกลุ่มกัน รอบๆระบบนิเวศที่ปะติดปะต่อกันนี้คือป่าดิบชื้นเขตร้อนที่เป็นดินแห้งซึ่งมียอดไม้สูงหนึ่งร้อยเมตรและบางต้นสูงเกินกว่าหนึ่งร้อยหกสิบห้าเมตร มีเรื่องต่างๆมากมายเกิดขึ้นในป่าเสมอ บางทีก็อยู่ใต้ฝ่าเท้าของคุณนี่แหละเดินระวังหน่อยนะ เห็นขนาดของมันหรือเปล่า นั่นเพื่อนผมเองกิ้งกือกระสุนพระอินทร์ กิ้งกือกระสุนพระอินทร์มีความยาวได้ตั้งแต่ ยี่สิบถึงแปดสิบ มิลลิเมตร และมีขาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คู่ ต้องซื้อรองเท้าเยอะเชียวละ ร่างกายของมันประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ ยี่สิบเอ็ด ส่วน ได้แก่ปล้องลำตัว ช่องอก และเปลือกด้านหลัง สิบ ชิ้น ซึ่งป้องกันมันได้เหมือนกับโล่ กิ้งกือกระสุนพระอินทร์เป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศในป่านี้ เนื่องจากมันบริโภคซากอินทรีย์ หมายความว่ามันกินไม้เน่าเปื่อยและใบไม้ที่ตายแล้วบนพื้นดินเป็นอาหาร และการทำแบบนั้นก็คือการคืนแร่ธาตุกลับไปยังพื้นดินนั่นเอง ขอต้อนรับสู่ Camp Leakey ที่ก่อตั้งขึ้นโดยดอกเตอร์เบรุต กัลดิกัส ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นับตั้งแต่นั้นมา มีอุรังอุตังที่เคยถูกจับกว่า สองร้อย ตัวที่ถูกปล่อยคืนสู่ป่าที่ Camp Leakey แห่งนี้ เจ้าตัวส้มตัวนี้คือ Orangutan แม้พวกมันจะดูเหมือนลิงแต่จริงๆแล้วมันคือวานร แล้วลิงกับวานรแตกต่างกันยังไงอะเหรอ อย่างแรกวานรจะตัวใหญ่กว่าและไม่มีหาง และที่สำคัญกว่าก็คือสมองพวกมันใหญ่กว่าและได้รับการพัฒนามากกว่าทำให้พวกมันฉลาดกว่าลิงเป็นอย่างมาก อันที่จริงวานรฉลาดมากๆจนพวกมันสามารถไปที่ดวงจันทร์ได้เลยงงใช่ไหมให้ผมอธิบายนะ ที่จริงแล้ว Orangutan เป็นญาติห่างๆของพวกเราห่างแค่ไหนเหรอไม่ต้องห่วง ปู่ย่าของคุณไม่ใช่ Orangutan แน่นอนแต่สายพันธุ์ของเราทั้งคู่มีบรรพบุรุษร่วมกันเมื่อประมาณสิบสี่ล้านปีก่อน เป็นเพราะว่าทั้งมนุษย์และ Orangutan อยู่ในวงลิงใหญ่เหมือนกับชิมแปนซีและกอริลลา หมายความว่าเมื่อนีลอาร์มสตรองได้เริ่มก้าวเล็กๆให้กับมนุษย์เขาก็ได้สร้างก้าวที่ยิ่งใหญ่ให้กับวานรด้วย แม้ว่าเราจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิด Orangutan เป็นญาติที่ห่างที่สุดในบรรดาวงลิงใหญ่ในขณะที่กอริลลาชิมแปนซีลิงโบโนโบและมนุษย์อยู่ในวงย่อยที่ชื่อโฮมินิไน Orangutan นั้นอยู่ในวงย่อยที่ชื่อโพกิไนและเป็นเพียงพันธุ์เดียวที่ยังรอดชีวิตอยู่ แม้ว่าเมื่อนานมาแล้วจะมีวงโพกินายอยู่มากมายในแถบเอเชีย ที่น่าสนใจมากที่สุดคือพันธุ์ไจแกนโทพิทิคัสแบล็กอายคุณคิดว่ากอริลลาตัวใหญ่แล้วใช่ไหมลองดูนี่ก่อนไจแกนโทพิทิคัสแบล็กอายเมื่อยืนแล้วมีความสูงถึงสิบฟุตและมีน้ำหนักที่น่าตกใจถึง หนึ่งพันสองร้อย ปอนด์ ให้ตายสิไม่อยากไปเจอมันในป่าเลยแน่นอนโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นั้นน้อยมากๆเพราะว่ามันสูญพันธุ์ไปนานมากแล้ว ยังไงก็ตามซากฟอสซิลที่พบไม่นานมานี้บอกว่ามันมีอายุประมาณหลายหมื่นปี ไจแกนโทพิทิคัสแบล็กอายและมนุษย์อยู่ในแถวเอเชียในช่วงเวลาเดียวกันที่จริงมันอาจหมายความได้ว่ามนุษย์ยุคแรกได้ติดต่อกับสิ่งมีชีวิตชนิดนี้จึงทำให้เกิดตำนานความเชื่อเกี่ยวกับเยติขึ้นมา แล้วเจ้าสิ่งที่แอบอยู่ในต้นไม้นั่นคืออะไร รอก่อนนะยังมีเรื่องราวจากป่าบนเกาะบอร์เนียวอยู่อีกเมื่อเรากลับมา ลิงใหญ่ไม่ได้เป็นสัตว์ที่น่าสนใจเพียงสายพันธุ์เดียวบนเกาะบอร์เนียวมันมีสัตว์เลื้อยคลานอยู่มากมายด้วยเช่นเจ้าตัวนี้ มันคือตัวเงินตัวทองหรือกิ้งก่ามอนิเตอร์น้ำทำไมต้องเรียกว่าน้ำมาเหรอโอ้นั่นไง มันไม่เหมือนกับกิ้งก่ามอนิเตอร์สายพันธุ์อื่นตัวเงินตัวทองชอบน้ำและมันก็ใช้เวลาอยู่ทั้งบนบกและในน้ำ ตัวเงินตัวทองเป็นนักปีนที่เก่งกาจด้วย มันใช้เวลาอยู่บนต้นไม้ด้วยเช่นกัน ว้าว มีความสามารถรอบตัวจริงๆ กิ้งก่ามอนิเตอร์หลายสายพันธุ์ถูกพบได้ทั่วโลก รวมถึงแอฟริกา จีน อินเดีย ปากีสถาน บังกลาเทศ ออสเตรเลีย ฟิลิปปินส์ และเกาะหลายๆเกาะในมหาสมุทรอินเดียและทะเลจีนใต้ มันหนักได้มากถึง สี่สิบ ปอนด์และมีความยาวได้ สามถึงหก ฟุต นี่คือกิ้งก่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอันดับสอง รองจากมังกรโคโมโด ตัวเงินตัวทองที่ยาวที่สุดที่เคยวัดได้มีขนาดถึง สิบ ฟุตเลยทีเดียว ตัวเงินตัวทองหรือตะกวดเป็นสัตว์กินเนื้อและไม่เลือกกินมากเท่าไหร่นัก ตัวเงินตัวทองกินสัตว์ต่างๆได้หลากหลายชนิด รวมถึงปู กบ ปลา และบางครั้งก็กินแม้กระทั่งงู เหมือนกับสัตว์เลื้อยคลานทั่วไป พวกมันออกลูกเป็นไข่ ตัวเมียจะออกไข่ได้ครั้งละ สามถึงสี่สิบ ฟอง ก่อนที่พวกมันจะฟัก ไข่เหล่านี้จะตกเป็นเหยื่อของเหล่านักล่า จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมแม่ของพวกมันจึงมักจะฝังไข่เอาไว้ใต้ดิน ในขณะที่ตะกวดหรือตัวเงินตัวทองดูจะไม่น่ารื่นรมที่จะมองนัก อุรังอุตังกลับเป็นสิ่งมีชีวิตที่แสนน่ารัก หมายถึงดูเจ้าตัวนี้สิ โอ้ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณควรเลี้ยงมันเป็นสัตว์เลี้ยงนะ อุรังอุตังควรอยู่ในป่า ที่นี่ที่ Camp Leakey ที่ที่นักวิจัยจะสามารถจัดให้ลิงกำพร้าและอุรังอุตังที่เคยโดนจับไว้กลับสู่ธรรมชาติได้ และเพื่อช่วยให้อุรังอุตังพวกนี้ปรับสภาพมัน ให้มีพฤติกรรมตามธรรมชาติของพวกมัน Camp Leakey จึงมีฐานให้อาหารอยู่หลายๆจุด ดูเจ้าอุรังอุตังพวกนี้โรยตัวลงมาจากยอดไม้และอิ่มเอมกับอาหาร ทั้งนมและแน่นอน กล้วยปริมาณมากซะด้วย อ่า นมนั่นอร่อยจนต้องจุ่มปากลงไปเลย ว่าแต่มันต้องทำยังไงถึงจะได้แก้วสักใบกันเนี่ย ดูเจ้าตัวนี้สิ เฮ้ย เหลือให้พวกเราด้วยสิ ใครกันนะที่แอบขึ้นมาบนฐาน เจ้าเพื่อนตัวจิ๋วนี้คือพญากระรอก มันถูกตั้งชื่อจากร่างกายที่ใหญ่โตของมัน พญากระรอกสามารถโตได้จนมีขนาดตัวเท่ากับแมวในบ้านคุณเลยละ เดาว่าแมวขนปุยคงไม่อยากแหยมกับเจ้าตัวนี้ที่สวนหลังบ้านอย่างแน่นอน มันตัวใหญ่มาก แม้ว่าจะตัวใหญ่ เจ้าพวกนี้ยังดูลุกลี้ลุกลนเหมือนกระรอกทั่วๆไป อาจเป็นเพราะมีอุรังอุตังที่หิวโหยอยู่ใกล้ๆ และกินของแบบเดียวกันอยู่ก็เป็นได้ อยู่ในป่าก็ต้องระวังไว้ก่อน ดูที่เขาลุยไปเอาอาหารสิ แจ็คพอต ได้ของรางวัลไปแล้วล่ะดูท่าจะกลับมาอีกรอบอืมอร่อยจัง แต่เจ้า Orangutan ก็ทำให้กระรอกตัวนี้กลัวไม่ได้ก็อาหารอร่อยซะขนาดนี้ ดูมันแอบไปอยู่ใต้จมูกของ Orangutan เพื่อกินกล้วยสิ เฮ้ยขอฉันกินด้วยได้ไหมอืมกล้วยนี่มันอร่อยจริงๆนะ อย่าเพิ่งไปไหน เรายังมีเรื่องราวและเจ้าลิงใหญ่อีกมากมายเมื่อเรากลับมา ขอต้อนรับกลับสู่อันเคช มาเยี่ยมชมเจ้าถิ่นเข้าสังสรรค์ในป่าบนเกาะบอร์เนียวกันหน่อย Orangutan นั่นแหละ ดูเจ้า Orangutan ตัวน้อยเกาะติดกับขนของแม่มันสิ ในช่วงเริ่มต้นของชีวิต Orangutan จะไม่ออกห่างจากแม่เลยและจะเกาะอยู่กับเธอไม่ว่าเธอจะไปไหน เฮ้ยขอหนูบ้างสิแม่ เมื่อ Orangutan ตัวน้อยเติบโตขึ้นตัวแม่จะยอมให้พวกมันปล่อยมือและออกไปสำรวจยอดไม้ใกล้ๆกับเธอยังไงก็ตามเธอไม่ยอมให้พวกมันคลาดสายตาเป็นอันขาดฟังดูคุ้นๆไหม ดูเจ้าตัวน้อยนี่พยายามจะหนีสิ ไม่มีทางจนกว่าเจ้าจะโตกว่านี้แม่บอก แม่เนี่ย เซ็งเลย คุณเคยนอนในบ้านต้นไม้ของคุณข้ามคืนไหมคุณเคยสงสัยไหมว่าถ้าอยู่ที่นั่นจะเป็นยังไง Orangutan เป็นลิงใหญ่ที่ชอบอยู่บนต้นไม้มากที่สุดมันใช้ชีวิตอยู่บนต้นไม้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาทั้งหมดนะ Orangutan มีจุดเด่นหลายอย่างที่ทำให้มันสามารถใช้ชีวิตบนต้นไม้ได้นานขนาดนั้น อย่างแรก Orangutan มีแขนที่ยาวมากแม้ว่าตัวผู้ส่วนใหญ่จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณห้าฟุตแขนของมันยืดออกไปได้ถึงเจ็ดฟุตจากปลายนิ้วอีกฝั่งถึงปลายนิ้วอีกฝั่ง นั่นแทบจะยาวเท่ากับความสูงของนักบาสเกตบอลที่สูงที่สุดแล้ว แต่แขนของมันมีมากกว่าความยาวแขนของพวกมันแข็งแรงอย่างน่าเหลือเชื่อแข็งแรงแค่ไหนอะเหรอแขนของ Orangutan ปกติแข็งแรงกว่าแขนของมนุษย์ทั่วไปถึงเจ็ดเท่าที่จริงแล้ว Orangutan สามารถทำท่าดึงข้อได้ด้วยนิ้วเพียงนิ้วเดียวอย่างง่ายดายให้ตายสิอย่าลองทำที่บ้านเชียวนะ เนื่องจาก Orangutan ตัวผู้หนักได้ถึงสองร้อยหกสิบปอนด์ความแข็งแรงอันทรงพลังนี้จึงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อสนับสนุนน้ำหนักตัวอันมหาศาลในการโหนต้นไม้จากต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่ง จุดเด่นอีกอย่างคือโครงสร้างของมือและเท้าของพวกมัน มือของ Orangutan คล้ายกับมือของพวกเรามาก มีนิ้วยาวสี่นิ้วและนิ้วโป้งอีกหนึ่ง แต่นิ้วของพวกมันดูจะยาวกว่าของพวกเรามากทำให้พวกมันเกาะกิ่งไม้ไว้ได้อย่างง่ายดาย เอาล่ะถึงตอนสำคัญกันแล้ว คุณอาจคิดว่าคุณปีนต้นไม้เก่งอยู่แล้ว แต่ลองนึกดูซิว่าคุณจะเก่งขึ้นขนาดไหน ถ้าคุณมีแขนและมือเพิ่มมาอีก ฟังดูตลกใช่ไหมล่ะ ก็ไม่หรอกถ้าคุณเป็น Orangutan ข้อต่อสะโพกของ Orangutan ยืดหยุ่นมากพอๆกับข้อต่อแขนของมัน ว้าว ดูที่ยืดออกไปสิ และเท้าของมันก็ถูกสร้างมาแทบจะเหมือนกับมือเลย แถมยังมีหัวแม่โป้งขนาดใหญ่ ทำหน้าที่เหมือนหัวแม่มือ พอนำทุกอย่างมารวมกัน คุณก็ได้เครื่องจักรในการปีนต้นไม้ที่สมบูรณ์ เกิดอะไรในต้นไม้นะ อะไร Orangutan แน่นอนอยู่แล้ว คุณอาจสงสัยว่าทำไมเจ้าตัวนี้ถึงดูต่างจากตัวอื่นๆนัก เพราะว่านี่คือตัวผู้ที่มีปีกบนหน้า ก็เหมือนกับกอริลลา Orangutan จะประกาศระดับชนชั้นของเพศให้กับเพศตรงข้าม ยังไงก็ตาม มันไม่เหมือนกับกอริลลาหรือลิงใหญ่อื่นๆในด้านนั้น Orangutan ตัวผู้สามารถผ่านช่วงพัฒนาการทางเพศได้สองช่วง ในช่วงอายุ สิบห้า ปี Orangutan ตัวผู้จะพัฒนาลักษณะกายภาพทางเพศขึ้นมา ในกรณีของ Orangutan สัญลักษณ์เหล่านี้รวมถึงขนที่ยาว ถุงลำคอที่ใหญ่ ทำให้พวกมันสามารถส่งเสียงเรียกดังๆ และที่เห็นชัดสุดคือปีกบริเวณแก้มที่สร้างจากเนื้อเยื่อไขมัน นี่แหละที่เรียกว่าปีกบนหน้า แต่ไม่ใช่ว่าตัวผู้ทุกตัวจะมีสัญลักษณ์เหล่านี้ ตัวผู้บางตัวจะอยู่ในสถานะที่ถูกจำกัดการพัฒนา และคงขนาดเหมือนกับตัวเมียไปตลอดช่วงชีวิต แล้วอะไรคือตัวกำหนดว่า Orangutan จะพัฒนาสัญลักษณ์เหล่านี้ล่ะ เหล่านักวิจัยศึกษามาว่า Orangutan ตัวผู้ที่พัฒนาสัญลักษณ์พวกนี้จะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่า และมีอำนาจเหนือสุดในฝูง การศึกษาไม่นานมานี้ ชี้ว่าการพัฒนาสัญลักษณ์ทางเพศในช่วงที่สองนี้ อาจถูกปิดกั้นจากภาวะความเครียดขั้นสูง แล้วอะไรจะทำให้ Orangutan เครียดได้กัน ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นการมีอยู่ของตัวผู้ที่ตัวใหญ่กว่าและแข็งแรงกว่านั่นเอง ว้าว ดูขนาดของพี่เบิ้มนั่นสิ มันก็ทำให้ผมเครียดได้เหมือนกันนะ อาจดูเหมือนว่าเพื่อนของเรากำลังหาวอยู่ แต่ที่จริงแล้วมันกำลังอ้าปากแสดงฟัน เพื่อแสดงถึงพลังเหมือนการข่มขวัญ ฉันมีฟันนะ และฉันก็ไม่กลัวที่จะใช้มันด้วย ใจเย็นนะพี่ยักษ์เราแค่ขอผ่านไปเท่านั้น ตัวผู้ที่มีปีกบนหน้าจะหวงเขตมาก เมื่อตัวผู้ที่มีขนาดเล็กกว่าได้ยินเสียงเรียกที่ทุ้มต่ำของตัวผู้เหล่านี้พวกมันจะรู้ตัวว่าถึงเวลาต้องเผ่นจากที่นั่นแล้วไม่งั้นมีปัญหาแน่ ในทางกลับกันตัวเมียจะวิ่งเข้าหาเสียงเรียกนั้นโดยหวังว่าจะได้ผสมพันธุ์กับตัวผู้ที่แข็งแรง แต่ไม่ว่ามันจะตัวใหญ่หรือแข็งแรงขนาดไหนก็ยังไม่สามารถต่อกรกับศัตรูหมายเลขหนึ่งของมันได้และแย่หน่อยที่นั่นคือเรา ใช่ มนุษย์เรานี่แหละ อย่างที่รู้มี Orangutan อยู่เพียงแค่สองที่ในโลกที่เกาะบอร์เนียวและสุมาตรา และการทำลายถิ่นที่อยู่ทางธรรมชาติของพวกมันป่าดิบชื้นเขตร้อน คือปัจจัยหลักที่ทำให้เผ่าพันธุ์ของพวกมันเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์การค้าไม้เถื่อนการสร้างโรงงานกลั่นน้ำมันปาล์มการทำเหมืองการตัดถางป่าดิบชื้นเพื่อทำถนนและการลงหลักปักฐานของมนุษย์หมายถึงบริเวณที่อยู่อาศัยของ Orangutan น้อยลงไปทุกที รวมถึงการค้าสัตว์ป่าและล่าสัตว์ป่าอย่างผิดกฎหมายก็เป็นปัจจัยที่ทำให้จำนวนลิงแดงที่อ่อนโยนนี้ลดลงไปด้วยเช่นเดียวกัน ช่วงขณะหนึ่งจำนวนประชากร Orangutan ป่าอยู่ที่ประมาณหลายแสนตัวแต่ในตอนนี้ กลับเหลือเพียงน้อยนิด ที่จริงแล้วเพียงแค่ในช่วงสิบปีที่ผ่านมาจำนวน Orangutan ในป่าลดลงไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวการประมาณการล่าสุดแสดงให้เห็นว่ามี Orangutan เหลืออยู่เพียง สี่หมื่นห้าพัน ถึง เจ็ดหมื่น ตัวเท่านั้น ไอ ยู ซี เอ็น ได้จัดให้ Orangutan ในเกาะบอร์เนียวเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์และ Orangutan ในเกาะสุมาตราก็เป็นสัตว์ที่วิกฤตต่อการสูญพันธุ์แต่คุณสามารถสร้างความแตกต่างได้ เรียนรู้ว่าคุณจะสามารถช่วยได้อย่างไร การศึกษาอนุรักษ์ Orangutan และหาหน่วยงานที่สามารถให้ความรู้วิธีที่จะช่วยรักษาหนึ่งในลิงใหญ่ที่หลงเหลืออยู่บนโลกและพยายามใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำมันปาล์มจากการเกษตรแบบยั่งยืนเนื่องจากโรงงานน้ำมันปาล์มเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำลายที่อยู่ทางธรรมชาติของ Orangutan นั่นเอง ทำสิ่งที่คุณทำได้หาความรู้และช่วยปกป้องลิงใหญ่สีแดงนี้ เราหวังว่าคุณจะเพลิดเพลินไปกับ Orangutan ที่อยู่ในสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติเป็นอิสระที่จะท่องไปในป่าใหญ่ ติดตามตอนหน้าของอันเคชเพื่อดูสภาพภูมิอากาศที่แตกต่างกันแบบสุดขั้ว ที่ที่คุณจะได้เห็นสัตว์ต่างๆอาศัยอยู่ตามธรรมชาติของมันโดยไม่ถูกขัง